สวัสดีครับ คุณผู้ฟังเคยรู้สึกกันไหมครับว่าเอ่อชีวิตเราเนี่ย บางทีมันรู้สึกหนักๆนะ ทั้งที่เราก็ไม่ได้แบกไม่ได้ถืออะไรทางกายภาพเลย ข้อความที่เราจะมาคุยกันวันนี้ก็เริ่มจากความรู้สึกแบบนี้เลยครับ ชวนให้เรามาลองดูว่า เอ๊ะ จริง ๆ แล้วอะไรกันแน่ที่มันทำให้เรารู้สึกหนัก วันนี้เราเลยอยากจะมาสำรวจแนวคิดจากข้อความนี้กันครับว่าไอ้สิ่งที่ทำให้หนักเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่ของนอกกายเลย แต่เป็นเขาเรียกว่าของในใจ แล้วการทิ้งหรือปล่อยวางของพวกนี้ไปเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่การเสียอะไรไปเลยก็ได้นะ แต่เป็นการเปิดที่ว่าง เปิดทางให้ชีวิตมันเบาขึ้น มีความหมายมากขึ้น ตามมุมมองที่เขาเสนอมาเนี่ยแหละครับ ในข้อความเขาก็ระบุเลยนะครับว่า ของในใจที่ว่าเนี่ยก็อย่างเช่นเออของที่เรามีอยู่ แต่ไม่ได้ใช้แล้ว หรือบางทีก็เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ หรือแม้กระทั่งความคิดเก่าๆ ที่มันยังวนเวียนอยู่ในหัวเราเนี่ยครับ พอมันสะสมมากๆเข้า มันก็กลายเป็นน้ำหนักที่มองไม่เห็นไปได้เหมือนกัน
อืม ใช่ค่ะ แล้วประเด็นที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ ที่ข้อความนี้ชี้ให้เราเห็นก็คือเอ่อเบื้องหลังที่เรายังเก็บเก็บของพวกนี้ไว้เนี่ย หลายครั้งเลย มันไม่ใช่เพราะว่าเฮ้ยของมันจำเป็นจริงๆหรอกค่ะ
อ๋อ ครับ
แต่มันเป็นเหมือนกลไกในใจเรามากกว่า เป็นความกลัวนะคะ กลัวว่าจะไม่มี กลัวขาดแคลนอะไรแบบนั้น คล้ายๆเป็นสมอที่มองไม่เห็น คอยดึงเราไว้กับสิ่งที่ไม่จำเป็นแล้ว หรือบางทีก็เป็นสิ่งที่ฉุดรั้งเราไว้จากปัจจุบันด้วยซ้ำนะคะ ความกลัวตรงนี้นี่เองที่ทำให้เราไม่กล้าปล่อยค่ะ
โห เป็นมุมมองที่แบบชวนให้ฉุกคิดเลยนะครับ แล้วในข้อความเขาก็มีคำถามเปรียบเทียบที่ เอ่อ ผมว่ามันทรงพลังมากเลยนะ เขาถามว่าถ้าชีวิตเราเต็มไปด้วยสิ่งที่ไม่ได้ใช้ มันจะเหลือที่ให้สิ่งใหม่ ๆ เข้ามาได้ยังไง ฟังแล้วเห็นภาพเลยนะครับ เหมือนห้องที่รกมาก ๆ จนเราเอาของใหม่ดีๆ เข้ามาไม่ได้ หรือเหมือนใจเราที่เอ่อเต็มไปด้วยเรื่องเก่าๆ จนไม่มีที่ว่างให้ปัจจุบันหรืออนาคตเลย
เป็นคำถามที่ตรงประเด็นมากเลยค่ะ เพราะมันท้าทายความคิดเดิมๆของเราเลยเนาะที่ว่าการเก็บการสะสมเยอะๆ คือความมั่นคง ทั้งที่จริงแล้วตามแนวคิดนี้ การเก็บทุกอย่างไว้อาจจะกลายเป็นการปิดกั้นโอกาสดีๆ ใหม่ๆ ไปโดยไม่รู้ตัวก็ได้
ครับผม
ซึ่งตรงเนี้ยมันก็เลยนำไปสู่การมองการทิ้งในมุมใหม่ที่ข้อความนี้นำเสนอค่ะ ว่ามันไม่ใช่เรื่องของการยอมแพ้หรือการสูญเสียอะไรไปนะ แต่มันคือกระบวนการการเลือกค่ะ เลือกอย่างมีสติอย่างใช้ปัญญาเลย เป็นการตัดสินใจว่าจะเก็บไว้แค่สิ่งที่เออมันมีความหมาย มันมีคุณค่ากับชีวิตเราจริง ๆ เท่านั้น เป็นการสร้างคุณภาพชีวิตด้วยการคัดสรรสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ
พอเราเปลี่ยนมุมมองว่าเป็นการเลือกแบบนี้เนี่ย โห มันทำให้เห็นภาพชีวิตที่ดีตามที่ข้อความนี้พูดถึง ชัดขึ้นเยอะเลยนะครับ ไม่ใช่ชีวิตที่ต้องมีของเยอะๆ แต่เป็นชีวิตที่คัดมาแล้ว เหลือแต่ของที่ใช่ และใจที่เบา มันเหมือนเปลี่ยนจุดโฟกัสเลยนะครับ จากปริมาณของนอกกาย มาเป็นคุณภาพ มาเป็นความรู้สึกข้างในแทน
ใช่เลยค่ะ คือเปลี่ยนจากการสะสมวัตถุมาเป็นการสะสมความรู้สึกดีๆ ความหมายดีๆ ให้ชีวิตแทน ซึ่งข้อความนี้เขาก็สรุปปิดท้ายได้เอ่อน่าสนใจมากนะคะว่า กล้าทิ้งแล้วคุณจะได้ชีวิตใหม่กลับมา มันเหมือนเป็นการบอกเราไกลๆนะคะว่าการที่เรากล้าเผชิญหน้ากับความกลัว กล้าที่จะปล่อยวางสิ่งที่ไม่ใช่แล้วออกไปเนี่ยแหละค่ะ คือประตูบานแรกเลยที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลง หรือการเจอเส้นทางใหม่ๆ ที่อาจจะรอเราอยู่ก็ได้
สรุปแล้วนะครับ จากที่เราคุยกันเรื่องข้อความนี้เนี่ย ก็ได้แง่คิดสำคัญเลยว่าความเบาสบายหรือความหมายในชีวิตเนี่ย บางทีมันอาจจะไม่ได้มาจากการพยายามหามาเพิ่ม หรือเติมให้มันเต็มตลอดเวลา แต่เออ มันกลับมาจากการที่เราเรียนรู้ที่จะเลือกอย่างฉลาดฉลาด แล้วก็ปล่อยวางสิ่งที่ไม่จำเป็น หรือสิ่งที่ไม่เข้ากับตัวเราในปัจจุบันแล้วออกไป ทั้งจากโลกภายนอกแล้วก็จากโลกในใจเราเองด้วยนะครับ
เป็นข้อคิดที่ดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็เอาไปปรับใช้ได้จริงด้วย แล้วถ้าจะให้มองลึกลงไปอีกนิดนึงนะคะ จากแนวคิดเรื่องการเลือกที่ข้อความนี้เน้นย้ำเนี่ย คือนอกจากเราจะคิดว่าอะไรที่เราควรจะปล่อยวางแล้วเนี่ย การลองกลับมาพิจารณาถึงกระบวนการที่เราใช้เลือกเฟ้นสิ่งที่มีความหมายจริง ๆ ในชีวิตเนี่ย ก็น่าสนใจเหมือนกันนะคะ ว่าไอ้กระบวนการตัดสินใจของเราเนี่ยมันสะท้อนอะไร แล้วมันอาจจะส่งผลต่อมุมมองที่เรามีต่อคุณค่า หรือเป้าหมายสูงสุดในชีวิตเราเองได้ยังไงบ้าง อันนี้ก็อาจจะเป็นคำถามทิ้งท้าย ที่แต่ละคนอาจจะนำกลับไปลองคิดต่อยอดกันดูได้ค่ะ